สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำจำปาดะทอดกรอบนะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยทานขนมสูตรนี้ แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่ามันอร่อยมากๆ แป้งออกมานี่กรอบมากๆเลยค่ะ จำปาดะทอดกรอบเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมทำที่ทางใต้ เพราะภาคใต้ของไทยจะมีผลไม้ชนิดนี้อยู่เยอะค่ะ นี่ค่ะทำออกมาแล้วน่าทานมากๆ นำไปทำกินทำขายได้เลย ครูดารับรองว่าอร่อยมากเลยค่ะสูตรนี้ นี่ค่ะผลจำปาดะจะมีรูปร่างอย่างนี้คือคล้ายกับขนุน แต่ขนาดจะเล็กกว่าแล้วยวงเขาก็จะติดกับไส้แน่นเลย ตอนดึงออกมาไส้จะติดยวงแบบนี้เลยค่ะ แล้วเนื้อเขาจะนุ่มฉ่ำเหมาะกับการนำมาชุบแป้งทอดมากๆเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะ ส่วนผสมตัวแรกสำคัญมากเลยค่ะ ก็คือผลจำปาดะนะคะ นี่ค่ะครูดาซื้อมาหนึ่งผล น้ำหนักสองกิโลครึ่ง แบ่งมาทำครึ่งผล น้ำหนักชั่งเฉพาะยวงของจำปาคือหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ส่วนผสมตัวต่อมาคือแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามสิบ กรัม แป้งทอดกรอบ สี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชาบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง หนึ่งฟอง มะพร้าวทึนทึกขูดขาว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำสะอาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำปูนใส หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เตรียมส่วนผสมครบแล้วมาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาผสมแป้งกันก่อนนะ ครูดานำแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งทอดกรอบมาใส่ลงในชามผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วนำไข่ไก่มาใส่ลงไป จากนั้นก็คนให้ไข่ไก่เข้าผสมกับแป้ง แล้วทยอยใส่น้ำปูนใสลงไปค่ะ สลับกับการคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคนจนทุกอย่างเข้าผสมจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วแป้งไม่จับตัวเป็นก้อนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นครูดานำมะพร้าวทึนทึกมาใส่ลงไป ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยก็ใช้มือขยำเพื่อให้มะพร้าวเข้าผสมกับแป้งประมาณนี้นะคะ พอแป้งและมะพร้าวเข้ากันดีแล้วก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนำน้ำสะอาดมาใส่ลงไปครูดาใส่น้ำสะอาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ เสร็จเรียบร้อยได้แป้งชุบทอดมีความเหลวประมาณนี้ค่ะ จากนั้นวางพักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีเพื่อให้แป้งอิ่มน้ำ ขนมออกมาจะได้อร่อยนะคะ พอพักแป้งครบ สามสิบ นาทีครูดานำยวงจำปาดะมาใส่ในแป้งที่เตรียมไว้ค่ะ ครูดาใช้มีดตัดยวงจำปาดะออกจากไส้อย่างนี้นะคะ จะได้เร็วค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมนำไปทอดแล้วค่ะ ลองนำยวงจำปาดะชุบแป้งดูค่ะ นี่ค่ะ จะติดแป้งทอดกรอบแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะคะ กำลังดีกำลังสวยเลย วิธีทอดจำปาดะทำคล้ายๆทอดกล้วยแขกเลยค่ะ ครูดาใช้น้ำมันพืช แปดร้อย มิลลิลิตรใส่กระทะ นำมาตั้งบนเตาแล้วเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง พอน้ำมันร้อนหรี่ไฟลงเป็นไฟกลาง แล้วนำจำปาดะมาทอดเลยค่ะอย่าลืมนะก่อนนำจำปาลงทอดให้คลุกแป้งให้ทั่วถึงกันก่อน เสร็จเรียบร้อยนำลงทอดเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ให้ติดติดกันมากค่ะ ก็คือให้เว้นระยะนิดนึง เพื่อรอให้ยวงจำปาดะที่ลงไปก่อนเซ็ตตัว แล้วก็ไม่ต้องใส่ให้แน่นมากนะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ รอให้แป้งชุบทอดเซ็ตตัวนิดนึงจากนั้นใช้ตะหลิวแซะเพื่อให้จำปาดะแยกออกจากกัน แซะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราไม่แซะอาจจะทำให้จำปาดะของเราติดกัน ตอนนำไปขายหรือว่านำไปทานจะไม่สะดวกนะคะ รอจนสีของแป้งชุบทอดเริ่มเข้มขึ้นก็พลิกกลับด้านนะคะ เราจำเป็นต้องพลิกกลับด้านเพื่อให้จำปาดะของเราโดนความร้อนทั่วถึงกัน จะได้สุกทั่วถึงกัน แล้วก็เมล็ดของจำปาดะข้างในก็จะสุกด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ให้คอยพลิกกลับด้านทีๆ เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้จำปาดะของเราไหม้นะคะ ทอดต่อไปเรื่อยๆ จนเมล็ดจำปาดะข้างในสุกเรียบร้อยก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ ครูดาใช้กระชอนตักขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ อืม สวยงามน่ากินมากๆ นำไปวางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะ จากนั้นนำมาเทใส่ในถาดที่เตรียมไว้เลยค่ะ ก่อนทอดกระทะต่อไปให้เราใช้กระชอนตาทีตักเศษแป้งขึ้นออกให้หมดให้เกลี้ยง ป้องกันไม่ให้เศษแป้งไหม้โดนจำปาดะที่จะนำลงทอดต่อไป เพราะอาจจะทำให้จำปาดะของเราขมได้ จากนั้นนำจำปาดะที่เหลือลงทอดเลยค่ะ วิธีทอดก็ทำเหมือนตอนที่ครูดาทอดกระทะแรกเลยนะคะ อย่าลืมนะคะไม่ต้องใส่ลงไปเยอะเกินไปค่ะ พอแป้งชุบทอดเซ็ตตัวก็ใช้ตะหลิวแซะออกจากกันค่ะ พอแป้งเริ่มกรอบเหลืองก็พลิกกลับด้าน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ ถ้าเศษแป้งสุกก่อนก็ให้ตักขึ้นมาก่อนค่ะ ไม่ต้องตักพร้อมจำปาดะก็ได้นะคะ วิธีทำอย่างนี้ก็คือป้องกันไม่ให้เศษแป้งไหม้นะ สังเกตดูค่ะ พอจำปาดะสุกแล้วเมล็ดของเขาข้างในก็จะสุกด้วย ให้ตักขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆ ตอนนี้จำปาดะทอดกรอบของเราคลายร้อนแล้ว มาดูความกรอบของขนมกันค่ะ นี่ค่ะ กรอบมากๆ มาดูเนื้อจำปาดะทอดกันค่ะ นี่ค่ะ เนื้อนุ่มฉ่ำๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ อันนี้เมล็ดก็สุกด้วยนะ มาค่ะชิมด้วยกัน อืม แป้งกรอบมากๆเลยค่ะ ส่วนเนื้อจำปาดะก็หอมหวานมันนุ่มอร่อยลงตัวมากๆเลย อย่าลืมนะคะเมล็ดก็ทานได้อร่อยด้วย ครูดาชอบทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเมล็ดจำปาดะทอดสุกกำลังดีเลย สูตรนี้นำไปทำกินทำขายได้เลยค่ะ อร่อยมากๆ ครูดาการันตีเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูดาด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ